ຮ້ານຫຍັງອັນນີ້ພີ່ຕາ?
ชาบูชิ
ຊາບູຊິ ປາດທິໂທ
ที่บอก
ລາคาເປັນພັນພຸ້ນເດ້.
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกคน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศ สาวสวงก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสวง Channel โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาว <laughs> มาตอบว่า เนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวสวงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวสวงกับปาซิโยแล้วก็ทางพิต้าเพิ่นก็มาเที่ยวเมกะบางนา เป็นจุดขายสินค้าเนาะใหญ่ใหญ่ใหญ่แฮง แต่ว่าธรรมดาเขาก็เป็นของหลีบ่ได้เลยไปแล้วค่ะ มาถึงหน้าทาง เนาะ อันนี้ก็เป็นช่วงแรงๆเนาะคนก็หลายเลยอันนี้หาบ่อนจอดรถนี่โอ้ยวนเวียนกันไปเลยทุกคนเลยแต่ถ้าเป็นผู้นั่งซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เป็นหยังดอก อาจมไปฟังซื่อๆ
คนหลายเนาะ
นะ
เออ มีพี่น้อง <laughs> พี่น้องทางฝั่งไทยหลายที่มาหล่อนี่เนาะ
บางคนก็ไม่อยากเขาชอบเขาไม่อยากเอาประจำ ของที่ชอบแบบนี้เนี่ย คนหลาย คักแท้มันมีน้ำตกอีก ข่อยคือบ่เคยเห็นหยัง เขาบอกเราเป็นปล่อยควันออกมาแล้ว อันนี้คือบ่ได้ปล่อยควันออกมาเนาะ
สาวสว่าง อ้ายย้านเด้ อ้ายมาแบบนี้
ย้านหยังเหรอ
ฮะ
ย้านหยัง
ย้านบ่มีเงินซื้อ อ๋อ เสียงหยังเด้ บึนบั่นบั่นอยู่นี่เนาะ อ๋อ แมวก็มีอยู่นี่เนาะ <laughs> ครับ
แม่ปลาเบิด
สบายดีเด้อทางเอื้อยต้าเพิ่นเนาะโดยลืมสบายดีเพิ่นสาวสมหวังกันเนาะเงียบอยู่
ลืมไปกันได้
มาแต่อยากเบิ่งของบ่เคยเห็นบ่ตื่นเต้นบ่
บ่ ตื่นเต้นเด้ข้อยบ่เคยเห็นในบัตรเว้าดีหรอ
เอ อ เนาะ โอ้ยคักกะลีนี่ ยัง มักสุดอีกเลย
ของเนาะ
<laughs>
<laughs> เหรอวะ ทำแบบเสียใจบ่คือพอก่อน
อันนี้ของแท้เลยบ่ บ่แม่นเนาะ
บอกเนาะ
บ่แม่นของแท้
จะเห็นหยังบ่บัดนี้
อิหยัง มันของแท้บ่
ของแท้
อุ๊ยของแท้
งานนี้ของเพิ่น
<laughs> เลือดออกเลย โอ้งามเนาะ
คือบ้านเฮาเด้ตอนยังน้อยคือบ่ไปกินหวานดอกอันนี้นะ
แม่นๆเจออยู่เจออยู่ เอออยู่พี่เพิ่นขายเนาะ
ปฏิกรรมจะซื้อเนาะมันนัก มันคือหมากอะไรเหรอคะ เป็นส้มเล็กๆอ่ะแล้วมันเปรี้ยวมาก
อันนี้ของแท้เลยบ่
แท้
อ๋อ
อีกมันของเพิ่น
อ๋อบ่อยากจับของเพิ่นเนาะมันย้าน <laughs> ทางเอื้อยต้าสิพาไปไสนี่สาวสว่าง ฮะ
เดี๋ยวก็
ทางเอื้อยต้าเพิ่นสิพาไปไสนี่เนาะ เพิ่นสิ
เจ้าจะพาไปไหนคะเนี่ยอยากเดินไป
อ๋อ
พวกหนูมาโผล่หรือเปล่า <laughs> เลี้ยงไม่ไหว
<laughs> เฮากินหลายโพดเพิ่นว่า
แม่
เลี้ยงบ่ไหวดอกเพิ่นว่า เว้าหยอกเว้า
พาไปกินข้าว
เว้าหยอกเว้าหัวกันไปเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยก็ บ่อยากให้พี่น้อง ซีเรียสนำการ
แม่
ในการเบิ่งคลิปของ
ของเฮาเนาะเบิ่งแล้วก็
สาวสมหวังหรือว่าพวกเราเบิ่งแล้วก็มีความสุขแล้วก็
แม่น
พวกเราก็แบบ
เฮาก็มีความสุข
พวกเราก็ดีใจ ที่แบบเราถ่ายมาแล้วพี่น้องแบบเบิ่งแล้วก็ดีใจมีรอยยิ้มอะนะ
ขณะเฮาเบิ่งคลิปคนอื่นเฮายังหัว
ถ้าเบิ่งแล้วมีความทุกข์มันก็บ่ดีใจคือกันเนาะสาวหวังเนาะ
พอแล้ว เบิ่งแล้วยิ้มเบิ่งแล้วหัวเฮาก็ดีใจทุกคนได้เฮ็ดคลิปมาแหละแบบ FC มีความสุขที่ได้เบิ่งคลิปเฮา
แม่น ก็คือมื้อวานนี่คือกันที่บ่าวไชโยถ่ายสาวสมหวังบ่เบิดโตก็ เป็นเพราะว่ายังบ่มีไมค์พ่อพี่น้องก็เลยถ่ายใกล้เพราะว่าถ่ายไกลมันสิบ่ได้ยินเสียงสาวสมหวังเพิ่น
แล้วก็ต้องขอโทษนำหลายๆเนาะเดี๋ยวก็ปรุงให้
โด ยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้องเอ้ย ก็พยายาม
ใครที่อยากเบิ่งบ่โตเดี๋ยวสิลงรูปให้เบิ่ง
<laughs> โดย เนาะก็มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์หลายอยู่ว่ามือกล้องคือแบบ ถ่ายหยังคือถ่ายจากชั้นถ่ายชุดใส่ชุดสวยๆแล้วก็คือบ่ถ่ายเบิดโตว่ะอ้าว ສະຫຼຸບຄືບ່າວໄຊໂຍຜິດອີກແລ້ວ. <laughs> ຄວັນຕວດໆນີ້ ອີຫຍັງນີ້ສາວສະຫວ່າງ? ນ້ຳໝອກບໍ່ນີ້?
ມັນເປັນນ້ຳແດງ ນ້ຳມັນເປັນແບບລອຍອອກມາຢູ່.
ອໍ ເຈົ້າເຄີຍເຫັນອີຫຍັງແບບຊີ້ຢູ່ບໍ່ນີ້ສາວສະຫວ່າງ?
ບໍ່ເຄີຍ.
ເອົາບໍ່ ເອົາເມືອຕັ້ງຢູ່ນາເຈົ້າ.
ມີດີບໍ່?
ເອົາເມືອມັນດູດນ້ຳໜອງ.
ບໍ່ຄືນະຂ້ອຍວ່າ.
ເດ້ໆ ໄຂ່ລົດວີໂກ້ແມ່ເຈົ້າ. ແມ່ນ 100,000 ບາດເທົ່ານັ້ນເດ້ນະ. ເອີຕາ ລາຄາມັນຄືຖືກແທ້ 100,000 ບາດໜຶ່ງເນາະ.
ທຳໄປລາວເລີຍ.
ໂອ້ ໂອ້ 1 ລ້ານພຸ້ນເດ້ນະ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງປ້າຍຜິດ. ໂອ້ ໂອ້ ໂດຍ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຮ້ານແລ້ວ ແຕ່ວ່າ
ຮ້ານຫຍັງອັນນີ້ສາວສະຫວ່າງ?
ຢ່າເບື່ອ ເອົາຢ່າຜິດ.
ຄືມີແຕ່ແບບຫຍັງອະເນາະ. ຮ້ານຫຍັງອັນນີ້ພີ່ຕາ?
ຊາບູຊິ.
ຊາບູຊິ ປາດທິໂທ
ມີແຕ່ສີ່ບໍ່?
ລາຄາເປັນພັນພຸ້ນເດ້ສາວສະຫວ່າງ. ບໍ່ ໂອ້ ບໍ່ຮອດເນາະ ອ້າຍຕົກໃຈເບິດ ຄິດວ່າເປັນພັນ. <laughs> ໂອ້ ພະນັກງານເພິ່ນກໍໃສ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ສາວສະຫວ່າງ?
ຄຣິສມາດ.
ຄຣິສມາດບໍ່?
ແມ່ນ ປະເທດໄທເພິ່ນເລີ່ມຈັດຄຣິສມາດແລ້ວ.
ໂອ້ ແນວກິນກໍແບບໄຫຼລຸດໆໆ ແນວນັ້ນເລີຍນີ້. ປາໂຕ ຫຍັງຄືໄຫຼລຸດໆນີ້ ມືຈັບເລີຍເດ້ເນາະ.
ບໍ່ ເຈົ້າ ເຈົ້ານ້ຳຫຍັງບໍ່ຊິໂຍ?
ເອົາເປັບຊີເດີ. ບ່າວໄຊໂຍ ເປັບຊີມີບໍ່? ໂອ້
ບໍ່ ນ້ຳຊຸບ ເຄີຍກິນຍັງບັດນີ້?
ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກຢ່າງເລີຍເອື້ອຍ.
ເພິ່ນຖາມແລ້ວວ່າ ຊະໂຍບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່ານ້ຳຫຍັງ ນ້ຳຫຍັງຫວາ.
ເຈົ້າກໍຕອບມາເລີຍວ່າ
ບໍ່ເຄີຍກິนจักเทื่อ
ຕອບມາເລີຍ ນ້ຳເປັບຊີ.
ຄົນຫຼາຍເດ້ເນາະ สาวสมหวังเนาะ ອ້າຍໄປນັ່ງພຸ້ນໄດ້ບໍ່? ນັ່ງນີ້ເລີຍບໍ່? ໂອ້ โอ้
ก็
หยิบได้เลย
โอ้
แล้วก็หยิบมาได้เลย เอาให้
ໄຫວບໍ່ສາວສົມຫວັງ? ໂອ້ຍ ພີ່ຕາເພິ່ນ ໄຂ່ກໍມີເນາະພີ່ຕາເນາະ. ອັນນີ້ແບບ ອັນນີ້ເຕົາໄຟຟ້າເພິ່ນບໍ່?
ຮ້ອນບໍ່?
ນະ ກັບມາສາວສົມຫວັງ ເຈົ້າເຄີຍກິນບໍ່ອາຫານນີ້?
ບໍ່ເຄີຍ.
ມັນຄືຫຼາຍລຸດໆນະນີ້ເນາະ.
ຊິບໍ່ຕົກບໍ່ເລີຍ.
ມືຈັບວັບຊິເລີຍເນາະ.
ມ
າແລ້ວ ຕອນນີ້ກໍມາແລ້ວ ສາວສົມຫວັງ.
ຂ້ອຍເຫັນກຸ້ງແລ່ນຜ່ານ ຂ້ອຍວ່າ ເອົ້າ ມີຄົນກິນບໍ່ ຂ້ອຍວ່າ.
ຮະ?
ເຫັນກຸ້ງນະ ມັນຫຼາຍເລີຍ.
ບໍ່?
ຂ້ອຍຢ້ານວ່າມີຄົນກິນບໍ່ວະ.
ໂອ້
ຈັບເອົາເລີຍຂ້ອຍນະ.
ຈະຈັບມາເລີຍຕິ?
ຈັ່ງໃດບັດນີ້?
ກິນຈັ່ງໃດເດ້ນີ້? ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງຮູ້ກໍແນະນຳແດ່ເດີ ແນະນຳສາວສົມຫວັງເພິ່ນແດ່ເດີ. ເພິ່ນເອົາມືຈັບໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງ.
ດຽວໄປກິນອາຫານນອກມື້ນັ້ນອີກ.
ເດີ ທາງເອື້ອຍຕາເພິ່ນກໍພາມາອັນນັ້ນອີ່ຫຼີເນາະ.
ຮ້ານຫຍັງ?
ນ້ຳໜັກຂຶ້ນໂລດເອື້ອຍຕາ.
ເອື້ອຍຕາຮັບຜິດຊອບເລີຍເດີ.
ເຮົາວ່າຊິລົດນ້ຳໜັກຢູ່ເອື້ອຍຕາ.
พรุ่งนี้ก็ไม่มีจ่ายแล้ว
พรุ่งนี้ก็บ่มีจ่ายแล้ว
พรุ่งนี้ก็กินปลาร้าสับอยู่บ้าน
ໂອ້ ໂດຍ
เนี่ยไปหยิบได้ เดี๋ยวพี่พาเดินไปดูไป
ໂອ້ ໄປ ໄປ ໄປເບິ່ງໄປ.
ก็จะมี
ໂອ້ ມີນ້ຳຈິ້ມ.
ນ້ຳຈິ້ມພະມ້າ ເພິ່ນຕ້ອງຕັກເອງ.
เดี๋ยวพี่พาเดินไป
ໂອ້ ບໍ່ເຄີຍກິນເດ້
ບໍ່ເຄີຍກິນບໍ່? ອ້າຍ ເຂົ້າມານີ້ ໝາກນາວແຕກໂລດ.
ໄປເຂົ້ານ້ຳ.
ບໍ່ ຢ້ານມັນແທງນີ້ແຫຼ້ວ.
ສົ້ມຜັກບ້ານເຮົາອະ.
ອີຫຍັງກໍເອື້ອຍຕາ?
ສົ້ມຜັກ.
ສົ້ມຜັກບໍ່ນະ?
ຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ບັດນີ້.
ໂອ້
อันนี้ก็เป็นกิมจิเนาะ แต่ว่าบ้านเราก็รสชาติคล้ายๆ ลองบ้านเรา ใช่สำคัญ
มือไอ้ต้าเฮาหยิบกินเลยได้เลยบ่
ได้
โอ้
หยิบเอาไปกินที่โต๊ะ
โอ้โดยโดยโดย โอ้ ตันทางเพิ่นเด้น่ะเนาะ
เอาบ่
โอ้ กุ้งก็มี มีแต่อาหารโปรดสาวสมหวังเลย
แล้วเรา
โอ้ อันนี้บ่เอื้อยต้าเว้าว่าน้ำนะ
ฮะ
อันนี้บ่เอื้อยต้าเว้าว่าน้ำหยัง น้ำหยังนะ
อะไรนะ
อันนี้บ่ อันพี่บอกว่าจะเอาน้ำอะไรอ่ะ โอ้
ไม่ ไม่ เมื่อกี้น้ำก็คือน้ำซุป แต่อันเนี้ยน้ำ
น้ำอะไร
น้ำอะไร โอ้ อ้ายเอาโออิชิเลย น้ำหยังอันนี้ อ้ายบ่เคยกินเลย
อันนี้พันธุ์ มันเป็นเหมือนน้ำผลไม้รวม
โอ้
ไม่มีน้ำตาล น้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำอะไรคะ
คนหลายเนาะเอื้อยต้าเนาะ เจ้าอย่าเฮ็ดของเพิ่นเหี่ยหลาย
ข้อย
เจ้านั่นยังก็
ข้อยเอาอันนี้เด้อ
มันเปรี้ยวๆ หน่อย
เปรี้ยวๆ บ่ นี่ อันนี้อิหยังแถวนี้ น้ำละ โอ้ เอานี่แหละ เปรี้ยวก็กินดอก แต่แซ่บอีหลี
เอา
อ้ายชิมก่อนเด้อ โอ้ บ่เคยมากินแบบนี้จักเทื่อเลยตาย โอ้ แซ่บเลย โอ้ คือเดือดไวแท้
ยังบ่เดือดอยู่
อันนี้บ่ ชาบู ชาบูเพิ่นบ่ แม่นบ่ ชาบูชิบ่
มีแล้วก่อน
โอ้ เพิ่นมีเวลาจำกัดอีกเด้นี่
เริ่มเลยบ่นี่นะ
เริ่มกินได้เด้นี่เนาะ เวลาจำกัดนะ แบบว่าถ้าฮอดเวลาใด ให้เจ้าต้องอิ่มเลยชนะ เอ้า ลงมือเลยสาวสว่าง น่ะ จานก็อยู่ทางหลังเจ้านะ อ๋อ
มีเวลาตอนไหนวะ
อันนี้มีเวลาอีกบ่ เออจ้ะ โอ้ เอ้า บ่าวไชโยก็
บ่าวไชโย
บ่าวไชโยก็สิขอจบคลิปอันนี้ก่อนเด้อ แล้วไปพ้อกันตอนกินแล้ว แม่น <laughs> โดยเนาะ มีเวลาจำกัดอีก <laughs> ครับ
สำหรับพอกันทุกคน น้องระดาเข้าไปก่อนหมดแล้ว
พอมาถึง
เออ
แปลงร่างเนาะโดยสตาร์ก็เลยต้องใส่สีแดง
ป้าเจ้าเฮ็ดหยังสาวสว่างอันนี้
ไปลดหุ่นไดเอท
ฮะ ไดเอทอีก
เออ
โอ้ย อิหยังคือสั่นมันดึกดักดึกดัก
เขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังกาย
บ่ เออเด้อ ไปไปพอแล้วลงมา
บ่เอาไปกำลังพัก
เนาะพอพี่น้อง ป้าเด้อ อิหยังอันนี้ โอ้เพิ่นห้ามจับเนาะ
จับเขา
อ๋อสูงเลยพู คักอีหลี ไป โอ้ยตา อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ อ๋ออิหยังนี่สาวสว่าง ต้นคริสต์มาสบ่นี่ แม่นบ่
ข้อยเคยเห็นในโทรทัศน์
โอ้ ต้นคริสต์มาส งามอีหลีนี่
คักเนาะ
คัก เอาบ่
ได้บ่
มืดแล้วบ่
มืดแล้วจะเบิ่งแน่
แม่นได้มืดเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ฮะเฮาก็สิได้เดินทางเมื่อแล้วเนาะ
แม่นก็สิได้ขอตัวจบคลิปได้ให้น้องเอ้าอิหยังกับบ่สิอยู่
ข่อยก็บ่ฮู้คือกันข่อยยืนอยู่แล้วน้ำขึ้นมาใส่ข่อยโลดเลย
ตกใจว่าเจ้ากะ เอาเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้ขอจบเนาะเฮาก็สิได้เดินทางเมือเฮือน เมือบ้านอีตาเพิ่นนั่นแหละเนาะก็ค่ำมืดแล้วมื้อนี้ มาคลิปนี้ก็หากว่าสาวสว่างเฮ็ดหยังผิดพลาดหรือว่าเว้าหยังบ่ถูกต้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ มาฮอดตอนนี้สาวสว่างก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวสว่างขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย